สวัสดีค่ะ Line Dance ชั่วโมงนี้เรามาเพิ่มท่าเพิ่มสเต็ปกันนะคะ เรามาดูสเต็ปแรกก้าวเท้าขวา มือไขว้กัน โยกนับ 1 โยกซ้ายนับ 2 3 4 5 6 7 8 สเต็ปที่ 2 ยกมือยกเท้าวาดชิดนับ ยกมือเท้าชิดนับ เหมือนเราลำเลย เวลานับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เป็นทิศค่ะ ค่ะ เรามานับ4สเต็ปรวมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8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 เป็นทิศค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วไปฝึกปฏิบัติตามคุณครูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปมาติดตามดูว่าเราจะมีท่าอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ